โทษทุกอย่างยกเว้นตัวเองค่ะ กัมพูชาแค้นใจไทยปิดด่านทำท่องเที่ยวกัมพูชาดิ่งลงเหว 3 เดือนติด อิจฉาชายแดนตราดทำเงินสะพัดสั่งสมุนลอบกัดไทย ช่วงนี้การท่องเที่ยวของกัมพูชาเรียกได้ว่าดิ่งลงเหวสุดๆค่ะ แต่ยังคงไม่สลดมาหาเรื่องไทยได้ตลอดเวลา โดยเดอะพนมเปญโพสต์รายงานข้อมูลอ้างอิงล่าสุดจากกระทรวงการท่องเที่ยวกัมพูชา เปิดเผยว่าตัวเลขจำนวนนักท่องเที่ยวระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน 2568 พบว่านักท่องเที่ยวจากไทยดิ่งลงอย่างหนัก 93% เหลือเพียง 49,549 คน จาก 541,597 คน เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันเมื่อปีที่แล้ว โดยเดือนกรกฎาคมค่ะลดลง 90.5% สิงหาคมลดลง 91.6% และกันยายนลดลง 91.2% การท่องเที่ยวกัมพูชาชี้ว่าสาเหตุมาจากการปิดพรมแดนระหว่างไทยและกัมพูชาทำให้จุดผ่านแดนทางบกถูกปิดไป 70% และยืดเยื้อต่อเนื่องเข้าสู่เดือนที่ 3 เนื่องจากนักท่องเที่ยวไทยส่วนใหญ่จะเข้ากัมพูชาที่จุดผ่านแดนทางบกทำให้นักท่องเที่ยวไทยตกจากอันดับ 3 ลงมาเป็นอันดับ 2 ขณะที่จำนวนนักท่องเที่ยวจีนในช่วงเวลาเดียวกันกลับพุ่งขึ้น 35% เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว โดยเพิ่มขึ้นเป็น 100,738 คน โดยได้อานิสงส์จากการเปิดเส้นทางการบินตรงระหว่างเมืองหลักของจีนกับพนมเปญและเสียมราฐของกัมพูชาทำให้มีกรุ๊ปทัวร์เพิ่มขึ้นค่ะ ซึ่งกัมพูชาเนี่ยแค้นใจที่นักท่องเที่ยวรายใหญ่ๆของไทยหดหายเพราะเข้าประเทศไม่ได้ ปกติก็จะยังมีนักท่องเที่ยวไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาลงสนามบินในไทยข้ามไปยัง Entertainment Complex ของเขมรทั้งคาสิโนหรูเที่ยวพักผ่อนในเมืองตากอากาศ แต่พอไทยปิดด่านเขมรก็ลำบากเพิ่มขึ้นยิ่งมาโดนปราบปรามสแกมเมอร์นักท่องเที่ยวหลักๆอย่างเกาหลีก็หายเกลี้ยงตามไปด้วยค่ะ ส่วนการท่องเที่ยวชายแดนไทยฝั่งทะเลยังคงสร้างเงินได้มหาศาลท่ามกลางสถานการณ์สู้รบแต่เทียบกับฝั่งกัมพูชาไม่มีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจแม้แต่น้อย ขณะที่ทางด้านของนายวิชิตสุกสุยานนท์นายกสมาคมธุรการท่องเที่ยวจังหวัดตราดเปิดเผยว่าตั้งแต่ช่วงปลายเดือนตุลาคมเป็นต้นมานักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติเริ่มเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดตราดมากขึ้นเนื่องจากเป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยวของจังหวัดตราดซึ่งจะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเริ่มเดินทางเข้ามาอย่างคึกคักโดยเฉพาะในพื้นที่เกาะช้างที่ในแต่ละวันจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาวันละ 3-4 พันคนหากเป็นช่วงวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดยาวจะเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า 5,000 คนต่อวันและในจำนวนนี้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาเรื่อยๆและเริ่มหนาตาขึ้นหลังเทศกาลลอยกระทงซึ่งสะท้อนจากจำนวนห้องพักที่นักท่องเที่ยวต่างชาติจองเข้ามาพักเพิ่มขึ้นซึ่งขณะนี้มี 40-50% แล้วส่วนในช่วงต้นเดือนธันวาคมถึงปลายธันวาคมมีเพิ่มขึ้นถึง 80% แล้วค่ะอย่างไรก็ตามปัญหาของนักท่องเที่ยวชาวยุโรปยังกังวลกับปัญหาการสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชาเนื่องจากบริษัทประกันไม่รับทำประกันซึ่งความจริงแล้วหากเป็นอุบัติเหตุปกติสามารถเคลมได้ซึ่งเรื่องเหล่านี้อยากแจ้งให้นักท่องเที่ยวได้รับทราบด้วยว่าจังหวัดตราดและทุกเกาะในทะเลตราดสามารถท่องเที่ยวโดยไม่ได้รับอันตรายใดๆค่ะผมมั่นใจว่านักท่องเที่ยวทุกคนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจะได้รับความปลอดภัยและสถานการณ์สู้รบไม่ได้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดตราดสามารถเดินทางเข้ามาได้อีกทั้งได้จัดกิจกรรมต่างๆทุกปีนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดตราดกล่าวอีกว่าในช่วงปลายปีนี้ธุรกิจท่องเที่ยวตราดเติบโตสูงขึ้นจากแรงการกระตุ้นของรัฐบาลทั้งการท่องเที่ยวเมืองรองแต่อยากจะแก้เป็นตราดเมืองต้องลองมากกว่าเพื่อให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาซึ่งยอมรับว่าปลายปี 2568 นักท่องเที่ยวจะเข้ามาเที่ยวในจังหวัดตราดเพิ่มขึ้นมากกว่าปี 2567 ทั้งนี้การท่องเที่ยวฝั่งไทยกลับมาคึกคักแม้จะมีสัญญาณตึงเครียดรอบใหม่กับเขมรแต่นักท่องเที่ยวยังให้ความเชื่อมั่นว่าอยู่ไทยจะปลอดภัยกว่าไปเขมรแน่นอนทำให้เขมรได้แต่กำหมัดแค้นว่าทำอะไรไทยไม่ได้เพราะตอนนี้นักท่องเที่ยวในเขมรไม่มีรายได้หายเกลี้ยงแต่ยิ่งมีข่าวว่าทหารไทยได้รับบาดเจ็บมากเท่าไหร่ทั่วโลกก็ยิ่งรู้ชัดถึงพฤติกรรมของเขมรว่าไม่ได้ต้องการสันติภาพและแบบนี้ใครจะอยากไปเที่ยวอีกเมื่อหาทางพัฒนาประเทศตัวเองไม่ได้ก็ลอบกัดเล่นงานไทยสั่งลูกสมุนวางบึ้มใหม่ในทุกๆเขตชายแดนซึ่งฝั่งกองทัพไทยบิ๊กทหารหลายๆนายต่างมองเห็นตรงกันว่าตอนนี้หมดเวลาประท้วงเรียกร้องให้กดดันผ่านเวทีโลกแล้วต้องชิงลงมือกับเขมรก่อนจะมีขาทหารนายที่8ที่ต้องสูญเสียไปค่ะ